สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องเหมียวบังเกอร์นะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นวันกีฬาสีนะคะ วันที่2แล้วนะคะ เมื่อวานเราแข่งวอลเลย์ไปกับ เปตองนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมีอะไรนะกัน มีตะกร้อนะคะ
ก็
แล้วก็อีกอย่างนะอีกนะ
ชิงเปตอง
มีชิงเปตองนะคะ กับตะกร้อค่ะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เล่นไหมนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเราลงแข่งวอลเลย์ไปนะทุกคนก็คือมือมันช้ำอ่ะไม่เล่นนาน ของด้านหลังนี้ก็กำลังแข่งตะกร้ออยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เป็นคู่ผู้ชายเล่นนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นกองเชียร์ของเรานะคะ ก็จะมีกลองนะคะ ตีแล้วก็มีน้องแล้วก็เพื่อนนะคะ ก็ มาแบบว่าเต้นเชียร์ให้กำลังใจนะคะนักกีฬาที่แข่งอยู่นะคะ ค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะแข่งกีฬาตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่าที่อื่นแข่งตอนกลางวันงงเหมือนกัน เพราะตอนกลางวันแบบว่าน่าจะไม่ค่อยมีเวลา ตอนคืนเขาก็ เคลียร์งานด้วย แล้วก็มีเวลาว่างด้วยก็เลยได้มาแข่งตอนกลางคืนนะคะ สนุก นี่นะคะ เพื่อนบอลของเรานะคะ ได้ลงแข่งนะคะ ข้ามไม่ถึงเลย <laughs> สวัสดีนะคะเป็นพี่ไอนะคะนี่ก็จะเป็นเพื่อนเรานะคะ ก็คือแบบเต้นเชียร์นะคะ รีวิวกีฬาเนี่ยค่ะสนุกไหมคะ โอเค เราดูการแข่งขันต่อ
อะดึงตึงโป๊ะกล้วยทับสามสี่
เราได้ขอเพลงกล้วยทับแล้วนะคะทุกคน
กล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับอร่อยอร่อยใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับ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  อร่อย ใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับ อร่อยอร่อยใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับ
ก็คือตึกข้างๆนะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะทุกคนก็คือ
กล้วยทับ กล้วยทับอร่อยอร่อยใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับ
ป่านนี้คนไข้คงตกตื่นมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้พาไปดูบรรยากาศการแข่งกีฬาแล้วนะคะ ก็จะมีกองเชียร์เนาะแบบว่าน้องๆเต้นรอบๆสนามนะคะ จริงๆแล้วอะหาเวลาถ่ายคลิปจะลงคลิปอะนานแล้ว แต่ว่ามันยังแบบ มีอะไรติดๆขัดๆไม่ได้ถ่ายสักทีค่ะ <laughs> ก็มีคนแบบว่าแบบเรียกร้องมาเยอะว่าแบบเมื่อไหร่จะลงคลิปนะคะอะไรแบบนี้เนาะก็เลยแบบ ก็ว่างแล้วก็เลยมาลงนะคะ มีintro ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมีอะไรนะ คลิปปิดนะคะ ท้ายคลิปแบบใหม่ด้วยนะคะ ได้ทำใหม่เลยออกแบบใหม่เอง ขายแพ้ ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ลงไปเตะตะกร้อมานะคะ ชนะ
สัง
เกือบแพ้แล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เป็นมือตบของเรา การเดินข้าง
อีบิวเล่นแล้ว
อีควาย
ก็คือเราอยู่สีม่วงนะคะ แต่ว่าสีไหนก็เล่นได้ ก็เลยลงมาช่วยเตะ แต่ว่าเตะไม่โดนหลายลูกอยู่นะคะ ทุกคน มันได้ยินแต่เสียงกลองอ่ะ โอ้ยหอนบ่ไหว คิวระดับของสวนนำมันอยู่อย่างนั้น
สเตชันเดย์
อีบ้ากระบะถอนให้เขาหน่อยไปสักเขาเสือนะ
เออลืม เอาไปคืน
อ้าวเกิดมึงใต้ใดอ่ะ
42
ฮะ
42
เปิดมึงมาตีนไปอีเป้งเถอะ
ใส่ของกูปะ ติ้นเป็ดไง
เอ้ย การนอกเลยโด
ลืมถอดเสื้อ
มวย
โอเค
ป้าตีนอย่างมึงเนี่ยมึงให้กูข้างเดียวอ่ะ
เพื่อนไอายไม่เข้าช่องหรอ
ใส่ได้บอให้ลองใส่
ไม่มีใครถือกล้องให้เลยอ่ะ
นี่
เออ นี่นะคะบอลอยู่สีอะไรบอล
สีน้ำเงินค่ะ
อยู่สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
ใช่เมื่อกี้แข่งกันสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็ชนะไปนะคะ ทุกคนใช่ไหมวะ
ใหญ่นมใหญ่มาก
อันนี้เพื่อนไอ
กูเสิร์ฟกูอยากเสิร์ฟ
ค่ะตอนนี้นะคะ น้องก็บูมอยู่นะคะ บูมให้นักกีฬานักกีฬาจะอยู่กลางสนามค่ะ ธรรมดามันจะต้องพร้อมกันนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาที่ห้องแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็นอนค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย